สวัสดีครับอาจารย์หนุ่มครับสำหรับคลิปนี้นะครับเรามาเรียนรู้นะครับวิธีการตั้งค่า Fibonacci นะประเภท Retracement บน MT5 นะครับ เราคลิปถัดไปเราจะพูดถึงการตั้งค่า Fibo Expansion ซึ่งเป็นการตั้งค่า Fibo อีกประเภทหนึ่งนะครับในการเทรดนะครับเราจะใช้ นะครับ Fibonacci นะครับใน สอง แบบนี้นะครับ Retrace และ Expansion นะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะอธิบาย นะครับ Fibo Retrace ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็เริ่มต้นด้วยการเข้ามาที่แพลตฟอร์มเทรดเหมือนเดิมนะครับ MetaTrader ไฟว์ นะครับดับเบิลคลิกหนึ่งครั้งนะครับเขาก็จะพามาหน้าแนะนำหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ตัวอย่างของตรงทองคำเหมือนเดิมนะครับ XAU นะครับ Daily นะครับ Gold West ยู เอส Dollar นะครับ อันนี้ Time Frame เป็น Daily นะครับ ถ้าเราอยากให้เปลี่ยน Time Frame นิดนึงนะครับ ก็คลิกตรง สี่ ชั่วโมงที่นี่นะครับ หรือว่า หนึ่ง ชั่วโมง นะครับตามตัวอย่างนี้ผมจะใช้ที่ สี่ ชั่วโมงก่อนแล้วกันนะครับ เราจะเห็นว่าลักษณะการเคลื่อนที่ราคา ในตำแหน่งที่เราพิจารณาอยู่ตรงนี้นะครับ สังเกตว่า มันมีการปรับขึ้นมา ทิศทางขึ้นแบบนี้ใช่ไหมครับ แล้วเขาก็ ปรับย่อลงมานะครับ คำว่า retrace เนี่ยนะครับ ก็คือ เป็นลักษณะการการย่อลงมานะครับ retrace หรือว่าย่อนะครับ การที่เราใช้จุดประสงค์ใช้ตัว Fibo ตัวนี้นะครับ ตัว Fibo นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับ เราอยากรู้ว่าที่เขาขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าตรงนี้เป็นจุดสูงสุดนะครับ เป็น high จุดเริ่มต้นคือ low นะครับ ผมอยากรู้ว่าเขาจะทำ low ถัดมาเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็น low low สองนะ ตรงนี้เป็น high หนึ่งนะครับ จาก low ศูนย์ขึ้นไปทำ high ที่หนึ่งแล้วก็ปรับลงมา ทำ low นะครับตำแหน่งที่สองเนี่ยนะครับ เขาจะลงมาเท่าไหร่นะครับ เราจะวัดค่าได้ วิธีการนะครับ เราก็จะเลือก ตรงนี้แหละครับ ถ้าเราเอาเมาส์ไปเลือกนะ ไปชี้เขาจะ อธิบายว่ามันคือการ draw Fibonacci Retrace คือการเขียน Fibo Retrace นะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ โดยที่ จุดเริ่มต้นเราก็คือจุดต่ำสุดก็คือ low ศูนย์ตรงนี้ แล้วเราก็ลากไปทางขวามือนะครับ เอาให้เห็นว่าเส้นบนสุดนะครับ มัน อยู่ตำแหน่งเดียวกับจุดสูงสุดนะครับ พอเรา ได้ตำแหน่งเสร็จนะครับ เราก็จะปล่อยนะครับ เราจะได้ระดับของ Fibonacci เป็นแบบนี้ครับ นะครับ จุดสูงสุดก็คือเป็นตำแหน่งของ Fibo ศูนย์นะครับ Fibo ศูนย์นะครับ เป็น Fibo level ศูนย์ นะครับ เป็นระดับที่ศูนย์ นะครับ ด้านล่างสังเกตว่า จะมีเลขร้อยนะครับ เรามองเป็น Fibo level นะครับร้อยนะ นะครับ ทีนี้ เนื่องจากว่า นะครับ ค่าดั้งเดิมที่แพลตฟอร์มเขาให้มาเนี่ย มันจะมีเฉพาะตัว ระดับราคานะครับ ที่บอกเป็นเปอร์เซ็นต์เลเวลนะครับ Fibo นะครับ สังเกตว่าศูนย์จุดนะครับ ยี่สิบสามจุดหก สามแปดจุดสอง เนี่ย หน่วยเขาเป็น เปอร์เซ็นต์นะฮะ นะครับ แต่เวลาเราเอาไปใช้งานจริงๆนะครับ เราจำเป็นต้องรู้ระดับราคาที่ระดับ Fibo สำคัญพวกนี้ด้วย นะครับ เราต้องรู้ว่าถ้ามันเป็นระดับที่ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ ค่าจริงๆมันเป็นระดับเท่าไหร่นะครับ ถ้าดูเอาเส้นนอนนะครับ เส้นนอนตัวนี้นะ อ่า เรา mark ไว้ที่ low ตรงนี้นะ จริงๆมันน่าจะเป็นระดับที่ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ อ่า หนึ่งพัน นะ ขออภัย หนึ่งพัน เจ็ดร้อยยี่สิบแปด นะครับ แต่ว่า อ่า ถ้าค่าดั้งเดิมเขาไม่ได้แสดงมา เราก็ต้องไปเพิ่มค่าเขาก่อน นะครับ แล้วก็เดี๋ยวพอเราเพิ่มค่าเรียบร้อยเสร็จนะครับ ต่อไปเนี่ย เวลาเราใช้งานเนี่ยค่ามันจะจำไว้นะครับ ซึ่ง เราก็ไม่ต้องตั้งค่าใหม่หลายทีนะครับ เบื้องต้นนะครับ เดิมๆก็ประมาณนี้นะ ทีนี้วิธีการตั้งค่านะครับ พอวิธีการตั้งค่าเนี่ยให้ดับ ให้เราคลิกนะครับ คลิกตรง เส้นทะแยงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ คลิกขวานะครับ เลือกตรง property เนี่ย เดี๋ยวเราจะได้ไล่ตั้งค่าไปทีละตัวนะครับ อันดับแรกตัว common นะครับ ตัว common เนี่ย จะมีคำว่า style back นะครับ style back เนี่ยหมายถึงตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่งนี้ครับ เส้นทะแยงเนี่ย ถ้าเราเปลี่ยนสีนะครับ เป็นอย่างอื่น นะครับ เอาเป็นเหลืองไปเลยฮะ ถ้าเป็นเหลือง เห็นไหมครับ มันจะแสดงตรงนี้ ทีนี้ถ้ามันดูไม่ชัดเนี่ย เราก็เปลี่ยนเป็นดำก็ได้ อันนี้สีแล้วแต่ผู้ใช้ถนัดนะครับ ผมจะแนะนำว่าเป็นดำไปเลยนะฮะ แล้วก็ประเภท เส้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นเส้นทึบก็ได้ หรือว่าเป็นเส้นปะก็ได้ อันนี้แล้วแต่ ผู้ใช้งานครับ อันนี้เป็นระดับความหนานะ ถ้าหนาเยอะหน่อยมันก็จะประมาณนี้ เห็นไหมครับ แต่ถ้าเราปรับเปลี่ยนได้นะ ว่ามันหนามากหนาน้อยนะครับ เอาแบบหนาปกติก็ได้นะครับ แล้วก็เอาเป็นเส้นปะก็ได้นะครับ เพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราอยากดู นะครับ เส้นที่เป็น แนวนอนมากกว่านะครับ แนวนอนเนี่ยเราเราให้เป็นทึบก็ได้นะครับ ทีนี้เมื่อกี้เราคลิกขวาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วเลือก property ในหน้าของ common เนี่ยจบแล้วนะครับ ถัดมาก็จะเป็น level อันนี้ต้อง ต้องเพิ่มค่าเขานิดนึงนะครับ เพราะดั้งเดิมเนี่ย เขาให้ค่าเราประมาณ อ่าหนึ่งสองสามสี่ห้า หกเลเวลนะครับ เดี๋ยวเราต้องเพิ่มกันนะครับ คลิปนี้จะจะยาวตอนขั้นตอนเพิ่มนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มไปทีละ ละอันนะครับ บางค่าผมจะตัดออกนะครับ บางค่าผมจะใส่เพิ่มขึ้นไป นะครับตรงนี้ถ้าเรา คลิกตรงเลเวลเนี่ยนะครับ Fibo ศูนย์เอาไว้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ ตัวเลเวลนะครับ มันจะมีสองฝั่งนะครับ ฝั่งที่เป็นระดับราคา แล้วก็เป็นคำอธิบายนะครับ ตรงคำอธิบายเดี๋ยวเราต้องเพิ่มอะไรขึ้นไปนิดนึง นะครับ วิธีการนะครับ วิธีการเดี๋ยวเราจะเพิ่ม ตัว อักษรไปนิดนึงนะครับ ตรงนี้นะ เราดับเบิลคลิกอันแรกครับ เราจะพิมพ์คำว่าเท่ากับนะครับ แล้วก็มี คำ เป็นอักษรเปอร์เซ็นต์ นะครับ นะครับ แล้วก็เป็นดอลลาร์นะ ตรงนี้นะครับ เครื่องหมายเท่ากับเปอร์เซ็นต์ดอลลาร์นะครับ ถ้าเราไปดูในคีย์บอร์ดมันจะอยู่แถวแถวบนบนนะครับ บนคีย์บอร์ดของเรานะครับ แล้วก็ถ้าผมคลิกคำว่า โอเคไปนะครับ มันจะเกิด สังเกตว่า มันจะมีการเพิ่มค่ามาให้เห็นไหมครับ ดูตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นระดับ Fibo ศูนย์ นะครับ Fibo เลเวลศูนย์นะครับ เป็นระดับราคาอยู่ที่ประมาณหนึ่ง ตรงนี้เป็นราคา นะครับ หนึ่งแปดศูนย์แปด นะครับ หนึ่งพันแปดร้อยแปด นะครับ ฉะนั้นนะครับในค่าอื่นด้วยนะครับ เราก็จะใช้วิธีการ Copy ไปวาง นะครับถ้างั้นเราก็จะเริ่มต้นด้วยการคลิกขวาอีกทีนะครับ แล้วก็ Property นะครับ ในเลเวลอื่นเราก็จะเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะ Copy มาวางเนี่ย ผมจะเพิ่ม แนว Fibo ที่เราจำเป็นต้องใช้จริงๆนะครับ ผมจะมี Fibo เลเวลอ่า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ ถ้า สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็น อ่า ศูนย์จุดหนึ่งสี่ นะครับ แล้วก็เป็น สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวถ้าเราจะ Copy พวกนี้มา Copy มาเลยก็ได้ครับ อ่า วิธีการ Copy ก็คือเรา ลากให้มันทึบ นะครับ ใช้เท่ากับเปอร์เซ็นต์ตัวดอลลาร์เนี่ยนะครับ แล้วก็ Ctrl C นะครับ แล้วก็ดับเบิลคลิกในอันถัดมาเป็น Ctrl V นะ คลิก นะครับ เพิ่มไปเลยฮะ Copy นะครับ Ctrl V นะครับ คลิก Ctrl V ดับเบิลคลิก นะครับ แล้วก็ Ctrl V ดับเบิลคลิก Ctrl V นะครับ ดับเบิลคลิก Ctrl V อ่า นะครับ เราก็จะได้ค่ามาประมาณนี้ นะครับ แต่จริงๆ เวลาเราใช้งานเนี่ย มันจำเป็นต้องมีค่า Fibo อื่นๆเพิ่มเติม นะครับ เราก็จะเพิ่มไปใน ในนี้เลยนะครับถ้างั้นเริ่มไปต่อครับ คลิกขวา property นะครับ ตอนที่ผม อธิบายไปเนี่ยผมพยายามให้มัน ไปช้าๆนะ แต่ว่าเวลาเรา เราเป็นมือใหม่เนี่ย เวลาเราเริ่มเนี่ยนะครับ บางทีเราอาจต้องฟังหนึ่งรอบสองรอบนะครับ นะครับ ก็ถ้าฟัง สักรอบสองรอบเนี่ยพอจะเข้าใจมันนะครับ ทีนี้ในเลเวลที่เขา ไม่ได้แนะนำมานะครับ เราก็ควรเพิ่มเข้าไปนะครับ จริงๆนะครับ เราไปเพิ่มเติมจากบรรทัดสุดท้ายก็ได้นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มเติม เราก็จะเพิ่มจาก ตรงนี้นะครับ add นะครับ เลเวลที่ผมจะเพิ่มเติมนะครับ ก็จะเป็น Fibo สามสิบสาม จุดสามสามเปอร์เซ็นต์ นะก็ใช้เป็น ศูนย์จุดสามสามสาม นะครับ แล้วก็ถ้าตรงนี้ก็เป็น สามสามจุดสาม นะครับ แล้วก็คลิก Ctrl V ทีหนึ่ง นะครับ คือเขายังจำตัวค่า เท่ากับเปอร์เซ็นต์ S อยู่นะครับ แต่ถ้าเขาไม่ได้จำค่านี้ให้เราก็ copy มาวางเหมือนเดิม นะครับ อีกอันนึงผมจะ add เพิ่มต่อนะครับ F ผมเอาใช้ Fibo แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราจะ พิมพ์ในด้านซ้ายมือเป็น ศูนย์จุดแปดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ ในระดับที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยนะครับ ก็พิมพ์ แปดสิบเอ็ด ไป นะครับ แล้วก็ Ctrl V เหมือนเดิมนะ นะครับ อันอื่น นะครับ เลเวลอื่นต้องเพิ่ม ต้องเพิ่มเป็น หนึ่งจุดสองสามหก นะครับ ตรงนี้เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสามจุดหก Ctrl V นะครับ อีกอันหนึ่งก็เพิ่มเหมือนกัน add เป็น หนึ่งจุดสามแปดสอง นะครับ แล้วก็ด้าน description นะครับ เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง นะครับ แล้วก็ Ctrl V นะครับ ตรง description เนี่ยมันเป็น เปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ถ้า ไม่ได้ใช้เป็นเปอร์เซ็นต์ มันก็เป็น หนึ่งจุดสามสอง นะ นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดจุดสอง ก็คือการเอา หนึ่งจุดสามแปดสอง คูณร้อยนะครับ มันก็จะเป็น เป็นตัวเลขด้านขวามือ นะครับ ถ้าทุกอย่างโอเคนะครับ เราก็ มาดูตัวถัดมานะครับ ตัวอื่นก็ไม่ได้เปลี่ยนอะไรนะครับ ถ้างั้นเราก็จะโอเคนะครับ คลิกโอเค พอผมคลิกโอเคเนี่ย สังเกตว่าผมจะได้ Fibo ครบทุกเลเวลแล้วนะครับ เราดูทีละโซนนะ นะครับ Fibo ศูนย์ Fibo สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ Fibo สามสิบแปดจุดสอง Fibo สามสิบสามจุดสามสาม ซึ่งมันอยู่ใกล้กัน นะครับ Fibo ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ Fibo หกจุดแปด แล้วก็ถัดมา Fibo แปดสิบเอ็ด นะครับ Fibo ร้อย นะครับ ถ้าเราเป็นการวัดย่อนะครับ การปรับขึ้นมา อันนี้ low ศูนย์ อันนี้ high หนึ่งนะครับ แล้วถ้าเขาย่อลงมาเนี่ยทำ low สองฝั่งนี้ นะทิศทางก็แบบนี้คือย่อนะครับ การปรับลงมาไม่ทำจุด ต่ำสุดใหม่เราเรียกว่าย่อนะครับ หรือว่ายก low นะครับ เดี๋ยวผมจะไปค่อยอธิบาย ในพฤติกรรมของการเคลื่อนที่ที อันนี้มันเป็นลักษณะการเคลื่อนที่ แบบนี้เราจะใช้วัด Fibo นะครับ ผมจะแนะนำเฉพาะการตั้งค่า Fibo ก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิธีการ ตั้งค่า Fibo นะครับ เวลาเราตั้งค่า Fibo เรียบร้อยเสร็จนะครับ เราจำเป็นต้องเซฟ ไว้หนึ่งครั้งนะครับ เพื่อให้มันเป็นให้ระบบมันจำค่าไว้ นะครับทีนี้ลอง ลองมาประยุกต์ใช้ตัว Fibo ในตำแหน่งอื่นบ้างนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมอยากจะรู้ว่า นะครับ จุดที่เขาลงมาเนี่ยนะครับ เขามีการเด้งขึ้นมาเท่าไหร่ เราก็จะใช้ Fibo อันเดิมเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะ วัดนะครับ แต่เราจะวัดแบบเรียกว่าวัดเด้งนะครับ ใช้ high ใช้ low นะครับแทน นะครับ คลิกจุดเริ่มต้นนะครับ แล้วก็ลากไปทางขวามือ สังเกตว่าถ้าผม จะวัดเด้งเนี่ยนะครับ สังเกตว่า Fibo ศูนย์อยู่ด้านล่างนะ นะครับ Fibo ศูนย์ด้านล่าง Fibo ร้อยอยู่ด้านบนนะครับ เราพิจารณาตั้งแต่ high ลงมา แล้วก็ low ถัดมา เราอยากรู้ว่าเขา ที่เขาปรับขึ้นมาเนี่ยปรับเด้งมาเนี่ย high high ขวามือเนี่ยนะครับ มันจะ ขึ้นมาในระดับเท่าไหร่นะครับ ถ้าเราดูตามตัวอย่างมันขึ้นมาเท่าไหร่ครับ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ระดับราคา หนึ่งจุดแปด อ่า หนึ่งแปดศูนย์ห้า นะครับ อันนี้เป็นวิธีการวัดเด้งนะครับ ฉะนั้นนะครับ เมื่อเราตั้งค่าของ Fibo ตัว retest นี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะใช้ในสองรูปแบบนี้นะครับ นะครับ คือการ วัดย่อนะ นะครับ แล้วก็การวัดเด้ง นะครับ ถ้าในภาษาอังกฤษจะจะมีคำว่า retrace นะ นะครับ ให้เข้าใจว่าคืออันเดียวกัน แค่เป็น ภาษาต้นฉบับเขานะครับ อันนี้เป็นวัดเด้งก็คือวัด rebound อ่าซึ่งในอนาคตเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ การวัดค่าแบบนี้นะครับ นะครับ เพื่อให้มันระบบจำค่าไว้ เราก็จะ save template อีกทีหนึ่ง นะครับ save นะครับเอาเหมือนเดิมนะ คลิปที่แล้วเราบอกว่าคลิกขวา นะครับ แล้วก็ save template นะครับ อ่าเราเลือกเป็น go นะครับ save ทับไปเลยฮะ นะครับ ทีนี้เวลาผมจะ ให้มันเป็นค่าเริ่มต้นเราก็วิธีการก็คลิกขวา แล้วเราก็ไปเลือกตรง Go เนี่ยนะเขาจะขึ้นมาหน้า หน้าเดิมๆ ซึ่งถ้าผมลอง เอาไปใช้ Fibo เนี่ยไปใช้ในคู่อื่นบ้าง ถามว่าใช้ได้ไหมนะครับ เราก็ถ้าผมจะใช้ในคู่ของ Bitcoin ใช่ไหมครับ วิธีการเหมือนกันนะ เราคลิกขวานะครับ แล้วก็ template เลือกเป็น Go นะครับ แล้วก็ผมจะวัดให้ดูว่าถ้าผมจะวัดวัดเด้งนะครับ หรือวัด rebound ผมพิจารณา High พิจารณา Low เนี่ยสังเกตว่าเราจะได้ระดับ Fibo เหมือนกันแล้วนะ นะครับดูตามๆนะครับ ตอนเนี้ยนะครับ ถ้าเราดูราคา หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันเนี่ย มันจะมี หกสิบเอ็ดจุดแปด เท่ากับ สอง สาม สี่ เจ็ด สอง ใช่ไหมครับ ตรงนี้เป็นระดับราคาของ Bitcoin นะ ที่เลเวลนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ เวลาเราจะวัดย่อ นะครับ เวลาเราจะวัดย่อเราก็จะวัดจาก low ไป high เห็นไหมครับ เนี่ยมันจะมีระดับราคาที่มันเป็นจริง ฉะนั้นนะครับ เวลาเราตั้งค่า template นะครับ เราก็ตั้งทีเดียวนะครับ แต่เมื่อเราเพิ่มค่า นะครับ เมื่อเราเพิ่มค่าใดๆเข้าไปเนี่ย ควรเซฟหนึ่งครั้งนะครับ ระดับ Fibo เนี่ยเราสามารถปรับเปลี่ยนตาม ระดับความสำคัญได้นะครับ ซึ่ง ค่อยไปเพิ่มภายหลังก็ได้ นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ การตั้งค่านะครับ Fibonacci Retracement บนแพลตฟอร์ม MT ไฟว์ นะครับ เดี๋ยวคลิปถัดไปเราไปเรียนเรื่อง การตั้งค่านะครับ Fibonacci Expansion นะครับ ซึ่ง มันจะซับซ้อนกว่านิดนึงนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ